อุ้ยนอนเฮี้ยงกันลองซองเป็นคู่เลยครับนี่ <laughs> ว่าแต่ขวดเบียร์ เห็นข้อขาวๆว่าแต่ขวดเบียร์เด้อครับนี่
จ้า อุ้ย
ดอกหนึ่ง <laughs> ดอกไงพี่ดอกน้อยเพิ่นครับ อุ้ย พี่ดอกน้อยเพิ่น ป๋าจรัสครับ <laughs>
ยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้พาพี่น้องขึ้นเขาจรัสดีคือเก่าแล้วครับ
มาเลาะอีกจังมือเนาะจ้าเนาะ
ครับ ลุ้นน้ำกันครับว่ามันนี้สิมานซำใด
ไปเลยลุยเลย
วันนี้พากันมาลุยเขาสูงเด้อครับ ลุยไปน้ำกันว่าสิมานซำใด
โอ้ ส่วนสิได้แต่ละดอก โอ้
เป็นยังระยะท่าน
ข้าน้อยขอคารวะ
มาอยู่หนักเด้อ
รับท่านน้อยเป็นศิษย์ <laughs> ตันครับ
พอเพิ่งอีตันเนาะ
ดอกกำลังน้อยๆอยู่
กำลัง ถึงไหม
กำลัง กำลังกินซ้ำนี่ มองนี่สองดอกครับ อีตัน กำลังดอก ติปุติปิ ดอกนี้กำลังงามเลยครับ กำลัง กินเลยดอกละคำคำละดอก ดอกกำลังน้อยๆเนี่ยเห็นบ่ญาติ มีดอกนึง ถึงน้ำฝนเหลื่อมๆ มีดอกนึง นี่กี่หน่อยมัน ดอกนี้สวยงามครับ ดอกนี้ขึ้นมาแล้ว
โอ้ดอกใหญ่แล้วเนาะ
พญาตมาลุยเฮดิตัน ตอนนี้กำลังลงเขาครับ ลงนึงเขาปีนเขาขึ้นมา ตอนนี้ลง ลงไปที่ลาบ ลงไปหน่วยไม้เด้อครับนี่ เป็นยังระยาด
มือมือ
เฮ้ หมื่น หมื่นหรือเก้าพัน
โอ้ย
เปื่อนเมิดผา
โอ้ยเปื่อนเมื่อพี่น้อง
ยังจะฝนตก
โอ้ย
เอาเป็นนะพี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โซกันวุ่นๆเลย กินกินกินอาหารของเพิ่นผมก็กินบ่ค่อย
กินกิน
กินกิน บานเบิดเลย
ดอกนี้บานพึ่งบึงเลยครับนี่
โอ้ก็มูเพิ่นกับปานคนเก็บบัด งามงาม
แวงแวงหอยกินเพิ่น สามดอกคุณได้นั่นเห็นซ้ำนั่น
สามดอกเนาะ
สามดอกเป็นเงา มันบอกหอยอยู่ข้างๆ
อุ้ย แวงแวงกับแข็งเด้อพี่น้อง
อุ้ยตัวอย่างงามเลยครับ เฮดิตัน
มัน
เปลี่ยนไม้ลงมาลางมาหมานเฮดิตันอีกแล้วครับ
เอ๊ะเอ๊ะ อีหยัง
อีตัน
มันละพี่น้อง ดอกนี้
มีดอกใหญ่ๆเลย
แต่ว่าคือเห็ดตะเต่าเนาะ นี่
พี่ สี่ดอกสี่ดอกเหลือสาม ดอกนี้ ดอกนี้สวยๆบานขึ้น
ใหญ่คุณดอกนี้ นี่ดอกนี้แห้ง
ฮะ หมดกัดหัว
น
อุ้ยเหลืองีเหอเลย
่
ผีทั้งผีดอกนึงครับ
เดี๋ยวคนพี่น้อง
ดอกนี้แดง
แม่ง ของพึ่งกินแน่เนาะ
พึ่งวาพึ่งแตะ
มาแล้วพึ่งเตะจ้ะ
เขาหน่อยครับ พึ่งหวานพึ่งหอม
ดอกงามกะ กำลังบ้านงามๆแข็งๆเลยเนาะ
ของหางนกยูงสามดอกครับ ผู้ยากับเขาเฮ็ดอยู่พุ่น ส่วนตะเพ็งเก็บเลยเลย สามดอก อู้ดอกหนึ่งงามๆใหญ่กว่าเพื่อน ดอกนี้ใหญ่กว่าโมครับ ขามแดงครับ มีสามดอก
นี่พอเป็นหมูใหญ่เนาะ
ดอกงามอยู่ครับ นั่นละสวยๆ ตัวนี้ถือคนคนกับสีมอยเราแดงมาแห้งครับโอ้ ตูมกำลังสวย
เออเออ มาใหม่ เอ๊ะ
แดดซองครับ ข้ามแดงครับ อู้ขาวอ้วนๆอยู่ผู้เดียวโดดๆ น้ำอ้อยครับ
มาแล้ว
ทองคนสีแดงที่ครึ่งหูแดงงามเลย
น้ำอ้อย นี่น้ำอ้อยที่เป็นจังซี่นี่ อีดอกนึง
ทองคนสีแดงงาม
ดอกเดียวขาไง
มันตองบ่นี่
มีสอง อู้ดอกคุณแนมเห็นดอกงามอยู่ ขาวอ้วนๆ อุ้ยดอกสีสวยสดคักเลยครับ
บริสุทธิ์ผุดพองเนาะ
โอ้ยมันคือออกตะนอจังสิ
อุ้ย ออกแบบนี้ อันนี้พึ่งหวานพึ่งเขาเนาะ
สองดอกครับ อุ้ยของกัดขัดหอยต้องแรงไง ดอกตูมครับ
เออเออเออ
เห็นหมูเพิ่นบอก ดอกนี้สวยงามเลยครับ มีหมูมีพวกเลย
กำลังออก
เพิ่งหน้าห่อแดงหน้าห่อ สวยงามขาลางเพิ่นหน่อยก็หมู เงาะอ้วนทึ่งๆ เห็นเห็ดร่วมดอกแรกครับ เห็ดแดง ละโงกบ่มีหมูเลยครับนี่
กำลังมีปู
ละโงกโทนละโงกโทน
จะทุนทุนทุนจะทุนทุน
หมูเพิ่นคนละสีนะครับอยู่ข้างๆกัน สีส้มสีส้มเนาะ
ให้หยุดเนี่ย
ใครเพิ่นหน่อยก็ต้องเอาดอก
เดี๋ยวดอก
เพิ่งเขาหน่อยครับ เพิ่งหวาน ข้าวหอม
หอม
เพิ่งว่าเพิ่งแต่ครับ
โอ้ยแน่นอิงติงเลย
เจ็บตัวเลย
มีสีครับ
นี่ล่ะพี่ได้อยู่นี่ละหมู่บ้านนี่
แม่น
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เดี๋ยววันขึ้นใหม่ได้เนาะน้ำตะเพิ่ง
อืม
เห็นนี่จีน้อยเพิ่นยังมีครับนี่น้อยๆอยู่นี่
นี่เขามองเขาเอาหมู่บ้าน
นี่ก็จีน้อยเพิ่นดอกนึง ไว้แต่เพิ่นใหญ่ นี่ครับจีน้อยเพิ่นจงไว้เพิ่นใหญ่นี่สอง มือก็ใหญ่ ดอกนี้ขาวนวลเลยครับ ตัวนี้คนละอย่าง
เตะ
มือสีห้างแน่เนาะครับคนก็หลาย วันเฮามานแห้งแต่เสียดาย <laughs> บ่ได้มีคลิปให้เบิ่ง ดอกนี้นอนแองแรงอยู่
หิวนอน คนยางเตะไปติ
ดอกนี้
ดอกนึงออก ทางใหม่เนาะไม่หนีบอยู่
มันบานประมาณนี้เมื่อวานโอ้เดี๋ยวจะดอกตุ่มๆงามๆเลย
นี่
อีกสองตุ่มก็บานหนึ่งครับ สวยๆกำลังแข็งเลย
โอ้ย ที่ดอกงามๆ
นี่หนึ่ง สอง สามครับ ข้าวหอมหน่อยครับ ถุงหวาน สองดอก ตุ่มหน่อยหนึงอีกครับ ขาไล่ครับ
อืมพอสองดอกเนาะ อีกดอกหนึง
ให้ดอกหนึ่ง ให้ดอกหนึ่ง
ดอกงาม
สองดอกแฝด ขาลายน้อย
โอ้โห
งามๆครับสี่ตูมครับมัน
สี่จูม เอางามๆไหมปะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ห้อยแล้วบ่ อ๋อ สี่ดอกเนาะ
อืมแล้วคู่นี้เนาะเก็บ
สวยๆเลย
เรื่องตุ่มงามๆขาอ้วนๆครับ
อะไรดอกสวยๆ
โอ้ยนานา นาวายูทูบนะ
อ้วน
งามเนาะ
ครับขอบคุณครับ
เอา
อืม
สวยๆ ดอกเดียว ดอกเดียว ดอกเดียว
ไก่เห็ดละโงกครับ
พอไข่ไข่หนึ่งเนาะ
เสียงหวานครับ ฝนก็มาอีกแล้วพี่น้อง
เนียนจ้ะ
ใส่ดอกเป็นดอกตูมเพิ่น ขอบคุณอีกสองครับ เก็บเลยเก็บเลยฝนก็ลงเม็ดอีกแล้ว ดียัง
ตกละฝนตกละ
ดียังมาสิฮอดรถแล้วครับ
เนียนจ้ะ
เวลาสรุปยอดแล้วครับกลับบ้านแล้ว มันนี้ก็มันคือเก่าครับ
กลับบ้านแล้วจ้า
มันนี้ก็สารพัดเพิง เพิงแดงข้ามเฮาก็สิน้อยแน่เนาะครับ เพิงอีตันก็ได้นิดหน่อยเพิงข้าม เพิงหยังล่ะเพิงช็อกโกแลตเพิงบักว่าหลายชนิดอยู่ละโงกก็ได้ป้าปลายครับ มันนี้คนก็หลายคือเก่าครับ พอพี่น้องมาปลาจลัด ก็ถือว่ามันคือเก่า กลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ็งกระหยาดมาตลอดครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับบางมืออื่น ไปโซนใดไม้ใด
แม่นจ้ะ
ลุ้นไปนำกัน
ไป
พบกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับบ้านแล้วพี่น้อง